ละครชีวิตรักเมียกาสิโนตอนที่ 7 อันติริโอรีบกลับมาที่บ้าน เขาไม่ชอบใจที่ลีน่าเอาตัวเข้ามาใกล้ชิดเพชรพาว ที่ตอนนี้เขามั่นใจว่าเขาชอบเธอเสียแล้ว ลีน่า เธอคิดจะทำอะไรเพชรพาวอะ อะไรเหรอ เธอคิดว่าฉันจะทำอะไรงั้นเหรอ อันเตริโอ เธอคิดจะจีบเพชรพาวใช่ไหม พูดอะไรของเธอน่ะ ฉันจะไปจีบเพชรพาวได้ยังไง ในเมื่อฉันเป็นคู่มั่นเธอนะ ฉันไม่ใช่เธอนี่ ที่จะนอกใจทั้งที่มีคู่มั่นอยู่แล้วอ่ะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้รีน่า ว่าเธอชอบเพศเดียวกัน เธอเคยมีแฟนเป็นผู้หญิง แล้วทำไมเธอจะจีบเพชรพาวอีกคนไม่ได้ นี่มันเรื่องส่วนตัวของฉันนะอันเตริโอ นายมีสิทธิ์อะไรไปสืบว่าฉันเคยคบใครไม่เคยคบใครอ่ะ อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้คบลับหลังนาย แต่นี่มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน ฉันจะพาเพชรพาวมาอยู่ที่ไหนมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของฉันไม่ใช่เหรอลีน่า แต่ว่านายเป็นคู่มั่นฉันนะ อย่าลืมสิ แหวนเพชรบนนิ้วนางข้างซ้ายของฉันยังอยู่ แหวนบนนิ้วของนายก็เหมือนกัน แล้วไงอ่ะ นายกำลังพาผู้หญิงมากกกอดที่นี่ บ้านที่แม่ของนายตั้งใจจะให้เป็นเรือนหอ นายกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เธอไม่ได้ชอบฉันนี่ ลีน่า ยังไงสักวันเราสองคนก็ต้องถอนมั่นกันอยู่แล้ว แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันชอบนายล่ะ อาเดริโอ ถ้าฉันบอกว่าฉันชอบนายนายจะว่ายังไง พูดอะไรลีน่า เธอไม่ได้ชอบผู้ชาย เธอเป็นเลสเบี้ยนไม่ใช่เหรอ ฉันอาจจะเคยชอบผู้หญิงมาก่อน แต่ฉันรักนายนะอันเดริโอ นายเป็นผู้ชายคนแรกที่ฉันรัก ลีน่า อย่ายุ่งกับเพชรพาวอีกได้ไหม ฉันขอร้องล่ะ นี่เธอจะบอกว่าเธอรักฉันอย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉันรัก รักมากเลยอันเดริโอ เพชรพาวได้ยินลีน่าสารภาพรักกับอันเดริโอ เธอก็ตกใจมาก เพราะเธอเคยถามแล้ว แต่ลีน่าก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ชอบอันเดริโอ และพร้อมเปิดไฟเขียวให้เธอคบกับเขา พี่ลีน่า ที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้ชอบอันเดริโอ หมายความว่ายังไงคะ ฉันโกหกเธอ ฉันชอบเขา ชอบมาก ชอบมานานแล้วด้วย พี่ลีน่า ไปจากชีวิตเขาได้ไหม เพชรพาว เธอสวย แสนดี ยังไงก็ต้องหาผู้ชายคนใหม่ได้แน่ ฉันรักพี่นะคะพี่ลีน่า ถึงเราจะรู้จักกันไม่นาน ฉันก็รักพี่ ถ้าพี่บอกว่าพี่รักอันเดริโอตั้งแต่แรก ฉันก็ยินดีที่จะไปจากที่นี่ แต่พี่มาบอกตอนนี้ไม่สายเกินไปหน่อยหรอคะ หมายความว่ายังไง ตอนนี้ฉันรักเขา ฉันรักอันเดริโอ ยอมเปิดใจให้เขา เพราะคิดว่าหัวใจของเขายังว่าง หมายความว่าเธอจะไม่ถอยอย่างนั้นเหรอ ถ้าอันเดริโอเขาเลือกฉัน ฉันก็จะไม่ถอยค่ะพี่ลีน่า เธอมันหน้าด้าน ฉันบอกว่าเขาเป็นคู่หมั้นฉัน แล้วบอกว่าฉันรักเขา เธอก็จะไม่ถอยอย่างนั้นเหรอ ฉันขอโทษนะคะพี่ลีน่า ฉันถอยไม่ได้จริงๆ ลีน่า เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อว่าเพชรพาวเขานะ เราไม่ได้รักกัน เธอจะไปโทษเพชรพาวได้ยังไง นี่เธอเข้าข้างมันเหรออันเดริโอ ลีน่า เราไม่ได้รักกัน จำไว้สิว่าเราไม่ได้รักกัน แต่ฉันรักนาย ฉันเพิ่งบอกนายไปว่าฉันรักนาย แต่ฉันรักพราว ฉันจะถอนมั่นกับเธอ ฉันไม่ยอมถอนหรอก เธอจะเอาตัวฉันไปเพื่ออะไร ในเมื่อไม่ได้หัวใจไป จะตัวหรืออะไรฉันก็เอาทั้งนั้นแหละคิดว่าพ่อแม่เธอจะยอมรับผู้หญิงไทยคนนี้เหรอ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้แต่งงานกับเพชรพาว หน่อยอันเตริโอจำไว้เลยนะ ฉันไม่ยอมหยุดอยู่แค่นี้หรอก เพชรพาว ไม่เป็นไรนะ ฉันผิดมากไหมคะอันเตริโอ ไม่ผิดหรอก เรารักกันนี่ ความรักไม่ใช่สิ่งที่ผิด ฉันมั่นกับลีน่าก็จริง แต่เราสองคนไม่ได้รักกัน ฉันรักเธอ เพชรพาว คุณรักฉันงั้นเหรอคะอันเตริโอ ใช่ ฉันรักเธอ เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้ฉันอยากอยู่บ้านและอยากกลับมาเจอหน้าเธอ แล้วเธอล่ะ ฉันรักคุณค่ะอันเตริโอ ฉันดีใจนะที่เธอรักฉัน เราจะผ่านมันไปด้วยกัน คุณรักฉันตอนไหนคะอันเตริโอ คุณร้ายกับฉันจะตาย ก็ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีผู้หญิงคนไหนคิดปฏิเสธฉันมาก่อนนอกจากเธอ แล้วเธอล่ะ รักฉันที่ตอนไหน ฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่าทำไมฉันถึงชอบผู้ชายใจร้ายเจ้าชู้อย่างคุณก็ไม่รู้ เฮ้ย ฉันไม่ได้เจ้าชู้สักหน่อย ก็แค่ยังไม่เจอใครที่ถูกใจอ่ะ ทั้งคู่ยังคงสานสัมพันธ์กันต่อ นับวันก็ยิ่งสวีทหวานกันมาเรื่อยๆ ทำให้ลีน่ารู้สึกแค้นใจมาก ที่ประเทศไทย เพชรพาวมีคนที่แอบชอบเธออยู่ เขาชื่อศักดิ์ชัย พอรู้ว่าเพชรพาวถูกส่งตัวมาใช้หนี้ให้กับอันเตริโอ เขาก็รีบบินมาที่มาเก๊าทันที เขามาที่บ้านของอันเตริโอ แต่คนที่เขาเจอกลับเป็นลีน่า ผมมาหาเพชรพาว คุณมีธุระอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเหรอ ผมเป็นเพื่อนของเธอ ผมต้องการพบเธอ กรุณาไปแจ้งว่าผมศักดิ์ชัยมาหา แค่เพื่อนแน่เหรอ บอกเธอว่าผมมาแล้วเธอจะออกมาเองครับ ก็บอกมาก่อนสิว่าเป็นแค่เพื่อนแน่เหรอ ถ้าไม่บอกฉันก็ไม่ตามมาให้ ผมว่าผมไม่จำเป็นต้องพูดกับคุณนะ เอ๊ะคุณ ฉันก็แค่อยากรู้ พูดมาตามตรง คุณเป็นอะไร คุณเป็นแฟนแม่นั่นเหรอ ผมเป็นผู้ชายที่รักและหวังดีกับเธอ ผมเอาเงินมาใช้หนี้ให้กับอันตริโอ ถ้าคุณเป็นคนรักของเพชรพาว ฉันมีข้อเสนอดีๆ หมายความว่ายังไง ฉันต้องการให้คุณแยกเพชรพาวออกไป เรื่องหนี้สินไม่ต้องห่วง ฉันจะจัดการจ่ายให้อันตริโอเอง ขออย่างเดียว ขอให้คุณพาตัวเพชรพราวกลับประเทศไทยไปซะ แต่งงานกันเลยยิ่งดี คุณแน่ใจเหรอ ถ้างั้นผมก็อยากรู้ว่าคุณเป็นอะไรกับอันตริโอ ฉันเป็นคู่หมั้นของเขา และฉันต้องการให้เขากับเพชรพราวจบความสัมพันธ์โดยเร็วที่สุด ได้ ผมมีวิธีที่จะทำให้เพชรพราวกับผู้ชายคนนั้นแตกกัน ไหน ว่ามาสิ ศักดิ์ชัยยิ้มร้ายพอๆกับลีน่า แล้วเขาก็วางแผนร้ายกับเธอ เพื่อทำให้อันตริโอกับเพชรพราวแตกแยกกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเมียคาสิโนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าศักดิ์ชัยกับลีน่าจะร่วมมือกันทำอะไรกับเพชรพราวค่ะ